ดินมาถมที่นะครับผมตรงจุดนี้ฮะจะมีโรงงานอยู่2โรงก็คือโรงที่คัดแยกผักกับโรง อาหารสุนัขนะครับอาหารแมวอาหารหมานะครับเป็นจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่เขาเอาดินมาทิ้งเอาดินมาถมนะครับผมจะเป็นถนนเลียบคลองพระสิทธิ์นะฮะนี่คือคลองพระสิทธิ์นี่ก็จะให้เห็นในคลองพระสิทธิ์ด้านหน้าตรงไปทางนู้นนะตรงไปทางนู้นนะฮะจะเป็นถนนลำลูกกานะฮะด้านนู้นฝั่งดอนเมืองฝั่งดอนเมืองจะอยู่ด้านนี้นะครับผมก็คือเป็นเส้นนี้ที่ว่าผมและน้องใบบุญก็ขับรถมอไซค์เล่นกันทุกวันทุกวันครับมาเป็นเวลาหลายปีเหมือนกันนะครับแต่ก็พอว่ามีโรงงานมาขายที่ได้ก็ถมที่กันนะฮะก็ เอาดินมาเทนะฮะดินมาเทก็ดูฮะเวลาฝุ่นมันมีตอนไหนมีตอนรถวิ่งมานะฮะตอนรถวิ่งมาจะไม่มีฝุ่นตลอดฮะมันมีฝุ่นตลอดมานะฮะดูฮะเนาะ ก็จะมีรถวิ่งมานะฮะจากมอไซค์ผ่านไปผ่านมานะฮะฝั่งนี้ก็จะมาจากเทศบาลคูคตนะฮะฝั่งนี้จะมาจากเทศบาลคูคต คลองพระสิทธิ์ก็จะสุดตรงแค่ตรงนี้นะฮะคลองพระสิทธิ์จะสุดตรงนี้แล้วก็วกเลี้ยวขวาไปทางโลตัสนะฮะวกขวาไปทางโลตัสโลตัสออกไปทางนู้นจะเป็นทางเขาเรียกว่าคลองลัดโพหรือว่าคลองอะไรก็ได้เป็นคลองเชื่อมต่อจากคลองเล็กไปคลองใหญ่นะฮะดูน้ำดำมากนะ <laughs> ดำมากรู้สึก ทางในเมืองหรือว่าทางกทมยังไม่เปิดน้ำนะฮะทำให้น้ำดำมากน้ำดำดำมากฮะดำจริงๆเลย ดำสุดๆดำสุดๆดำสุดๆนะฮะ ดำสุดๆนะฮะดูดิฮะดูฮะใกล้มืดใกล้ค่ำแล้วฮะผม ก็ เขาจะเอาดินมาเทตรงนี้นะฮะดินมาเทน่าจะวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เอามาเทนะฮะแต่ว่าจริงๆก็น่าจะมีการแบบฉีดน้ำหรือไม่ก็ให้มันอย่าเป็นฝุ่นนะฮะให้มันสะอาดสะอาดหน่อยเหมือนกับว่า มันก็ไม่ค่อนข้างจะไม่เห็นแก่ตัวเท่าไหร่นะฮะอันนี้เห็นแก่ตัวนะครับก็คือคนอื่นเขาเดือดร้อนนะฮะตัวเองขายที่ได้ถมที่อย่างเงี้ยคนอื่นเขามันไม่ใช่ฮะจริงๆมันน่าจะเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วน บริษัทนะฮะจริงๆแล้วตามธรรมดานะฮะจริงๆก็ไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่คนบ้านแถวนี้แหละครับแต่ว่า ก็เห็นความเดือดร้อนของคนที่ผ่านไปผ่านมานะฮะ แล้วก็ของผมด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องพาลูกขับมอเตอร์ไซค์แว้นทุกวันทุกวันนะฮะแถวนี้นะฮะหาว่าเดือดร้อนไหมก็มันเลี่ยงไปที่อื่นได้เหมือนกันแต่ก็อยากจะให้เห็น ความแบบ อะไรล่ะคือแบบ คือสุกเอาเผากินหรือว่าอะไรอะไรล่ะอ่ะ แบบความเห็นแก่ตัวหรือไม่ก็แบบมักง่ายอะไรประมาณนะฮะว่าคน ที่มีที่ในเมืองหลวงเขาจะเป็นส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะส่วนมากหรือโดยมากหรือไม่มากหรือไม่ก็แล้วแต่บางคนนะบางคนเขาก็จะมีระบบจัดการ อะไรที่มันดีๆนะฮะที่มันดีๆที่มันดีๆกว่านั้นไม่ให้เป็นฝุ่นไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับผมถามว่าโรงงานข้างๆเขาก็มีน้ำฉีดของเขาเองนะจริงๆน้ำก็มีนะเอาน้ำฉีดก็ได้น้ำในคลอง ครับผมก็จุดนี้นะฮะเป็นจุดนี้นะฮะที่เห็นนี่ฮะก็คือเป็นจุดมีรถแทรกเตอร์จอดอยู่เนี่ยฮะเนี่ยฮะ ถามว่าเกิดฝุ่นไหมเกิดนะฮะเนี่ยดูคุณตามาวิ่งนะฮะคุณตามาวิ่ง ถนนเส้นนี้ก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะนะฮะริมฟุตบาทเท่านี้นะฮะช่วงเย็นนะฮะ ตอนเย็น ก็ขอจบไลฟ์สดตรงซอยพระสิทธิ์นะฮะลำลูกกาปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับ น้องใบบุญ น้องใบบุญ น้องใบบุญค่ะ น้องใบบุญ มองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยดิ ใบบุญมอง ห้ามเลียกระจกเฮ้ย ห้ามเลียกระจก <laughs> ห้ามเลียกระจก ห้ามเลียกระจก จบข่าวนะครับจบข่าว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 นะครับน้องใบบุญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อยดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ท้องฟ้าโล่งนะครับวันนี้น่าจะมีฝนแล้วน่าจะฝนหมดแล้ว สวัสดีครับ